นี่แหละ
หัวปลาก็มีทีนี้จะคือบ่มาซื้อเอานี่
หัวปลาเล่านี่ล่ะก็จังว่านี่แหละนำมาหาเราอีกแล้ว
นำมาหาเรา
ถุงเท่าไหร่นี่แม่หัวหนึ่งหัวปลานี่
ถุงละข้าว
เก้าบาทได้สามหัว ฮะ
สามถุงห้าสิบ
สามถุงห้าสิบอีก
เอาบ่เจ้าทนบ่
ปะทุ มันเป็นหัวปลาอย่างไรแม่ หัวปลาจีนกับหัวปลาบึกนี่บ่
หัวปลาบึก เจ้าได้หัวปลาบึกบ่
นอนอยู่ใหญ่ๆนี่บ่ปลาบึกนี่ ปะทุ
อ้ายเก่งครับเราตั้งใจมากวันนี้ว่าสิมาซื้อหัวปลานำแม่เราเลยเห็นไหม
หัว ปลาแม่เรา
แม่สองตัวเมียหนึ่งแม่กระดาษ
ปลาเสี่ยมปลาเสี่ยมปลาเสี่ยมถาดเท่าไหร่ละครับนี่
ถาดละร้อยเดียว
ถาดละร้อยเด้อครับปลาเสี่ยมปลานาง
เสื่อมปนางปนกัน
เฮ้ย คุณซ่อนปลาผุนปลากระงอกกระแยงมีเบิดปลาขาวหน่อย
ปลาขาวน้อยเขียนน้อยจะมี
จานเจ้าบาทละครับปลาขาวหน่อยนะ
เก้าบาท
สาวบาทสาวบาทเจียดหน่อยพี่น้อง
แมงดาตรงละห้าสิบบาท
แมงดาถุงละห้าสิบโอ้ยพวกเขียดปลาใหญ่เราก็มีครับโอ้ยปลาหมูปลาอย่าง เออ ปลาส้ม อืม โอ้พอแล้วพอแล้วพี่น้องพอหัวปลาแล้ว หัวปลาหัวปลา นี่แหละ
หัวปลาก็มีทีนี้จะคือบ่มาซื้อเอานี่
หัวปลาเล่านี่ล่ะก็จังว่านี่แหละนำมาหาเราอีกแล้วถุงเท่าไหร่นี่แม่หัวหนึ่งหัวปลานี่
นำมาหาเรา ถุงละข้าว
เก้าบาทได้สามหัว ฮะ
สามถุงห้าสิบ
สามถุงห้าสิบอีก
เอาบ่เจ้าทนบ่
ปะทุ มันเป็นหัวปลาอย่างไรแม่ หัวปลาจีนกับหัวปลาบึกนี่บ่
หัวปลาบึก เจ้าได้หัวปลาบึกบ่
นอนอยู่ใหญ่ๆนี่บ่ปลาบึกนี่ ปะทุ
อ้ายเก่งครับเราตั้งใจมากวันนี้ว่าสิมาซื้อหัวปลานำแม่เราเลยเห็นไป
หัวปลากับปูแดงปูแดงไปใส่เบิดบู
ปูแดงเหลือซ้ำมันละ
หัวปลาเราบ่ต้องห่วงปู
ทีนี้เดี๋ยวผมได้มาซ้ำนี่
ปูแดงหายาก
เลาะสามร้อย ปานนั้นก็ยังยากกันเอาว่าสั้น
บ่มีไผเอาน้ำบ่เนี่ย
ฮะ
สามถุงห้าสิบบ่มีไผเอากับเสียวผู้เดียว
เอาคนเดียวรู้
แต่ว่าสามหัวพุ่นน่ะ เอาแบบถุงเดียวก็พอละบ่มีไผเอาน้
ตัวหลายหัวตัวจังดี
เอาถุงเดียวล่ะ
ำถุงเดียวดีแหละโอ้ยบ่มีไผเอาน้ำเว้ย
ให้สิ แบกซอยอย่าง
หิวเมื่อไกลอีก พี่น้อง สามหัวห้าสิบบาทเลยของเรา
ปลาบึก
แม่เราโอ้ย ชึบอ่าอันนี้น้ำโหลดที่ปูแดงขอบคุณครับ โอ้ ปลาแม่เราพุ่นนะแล้วก็ลังคั่วให้
ตาอันน่ะทงอันน่ะใช่ไหม
โอ้ย
เอาเหรอ
มึงนะปลาเสี่ยมเล่าโอ้ยปลานางปลานางจังขายจังไหนนี่แม่
ปลานางสามร้อยห้าสิบตัวน้อยสองห้า
สามร้อยห้าสิบ มีตัวน้อยตัวกลางโอ้หลายเลยครับเด้อ
มันก็นานแล้วพี่เนาะ
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุภูทุกคนครับมื้อนี้ผมอยู่ตลาดไทยลาวนครพนมคือเก่าครับผม เดี๋ยวนะ
ธุรกิจมืด
ธุรกิจมืดเพิ่นเป็นคนเอาทานเลยนะ นะ กำลังขนขึ้นมาเลยใส่รถใส่ยังไปส่งลูกค้าเพิ่น
สมนี่ขึ้นหน่อยแท้ ตัวนี้นะ
สอบเท่าไหร่ล่ะครับเนี่ย ร้อยห้าสิบนะครับเด้อบ่แพงสอบบางไงนึงพุ่นน่ะ
มันผมมาขายอะไรจะขายมันบ่ฮอดอ่ะจะต้องไปหา
สอบละร้อยห้าสิบโอ้ยใหญ่ๆเลยครับพุ่นน่ะ กำลังขนขึ้นก็มา เมื่อนามากขึ้นเด้อแล้ววะ <laughs> เฝ้ามาเด้อ ไปเลาะเบิ่งข้างในน้ำกันครับผมมีอย่างเดียวสินค้าวันนี้ผมเขามาอีกมุมทาง อีกทางหนึ่งนะครับปกติสิเขามาทางหนาธาตุพนมเนาะครับเนาะมื้อนี้เขามาทาง สนทั้งลางทางพี่ นะพี่พาน้อง เลาะเบิ่งสินค้าตลาดไทยลาวธาตุพนมครับ อย่างเนี้ยทางส่วนมากทางนี้จะเป็นสินค้าทางการเกษตรครับนะบักท่านใหญ่บักท่านหน่อยบักแตง นี่นะครับเด้อ โอ้ยมะเขือเทศสิบบาท มะเขือเทศโลสิบบาท สิบบาทบักแตง เลาะลงพี่น้อง มะเขือเทศสิบบาทหิวเซ่ มาลองน้ำกันครับ บักอื้อหน่อยดอกบักอื้อ กบกบ โอ้ยนอไหว นอไหวเลยครับ เห็ดของแม่เรา ขายเอง น่ะอย่านาง
แม่ปูแดงปูนา
ปูนาถุงละห้าสิบ
ข้าวทั้งอาหารพื้นบ้าน กบนาอย่างเงี้ยกบนาเอียนปลาไหล
ไหลใหญ่โอ้ยปลาควายใหญ่โลเท่าไหร่ล่ะครับเนี่ย ร้อยสามสิบนะครับเด้อโตบักใหญ่หนึ่งโอ้ย <laughs> พี่ ตัวใหญ่ตัวน้อย โอ้ซอด โลเท่าไหร่ครับปลาคอเนี่ย ปลาคอโลเท่าไหร่ครับ
คอบ่
ครับน้ำเจ้านั่นแหละโอ้พอดีเลยนั่น
ตัวนี้ได้บ่
ครับ
ได้อยู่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 
บ่เข้าถุง <laughs> ยอด
ตัวสีดำบ่
นี่พี่น้อง บักท่านสามโลดโลละสิบห้าบาท ไอ้ผมนำนะครับจักเศร้าบาท หวานดีนะครับหวานกรอบดีครับ
ถุงละสามสิบพี่สองโลค่ะจากโลก็ขายพี่ จากบาทก็ขายว่าเป็นจากโลก็ขาย
<laughs> ถ้ามาเอาสิบโลเด้อก็ขายรถ
สิบโลขายคือเก่าพี่
แห้งขายไว้เนาะ แซ่บดีนะครับหวานกรอบ
ซิมได้บ่นี่ซิมได้
ซิมได้ครับซิมได้หวานกรอบแซ่บ ปุ่นบักม่วงแถมแก้วเศร้าบาทด้วยกัน เฮ้ยเศร้าบาทได้บักหลายเนาะแม่เนาะ แซ่บดีพร้อม เอาเศร้าบาทครับ กรอบหวานกรอบ พุทรานมสดเพิ่นว่ะ ครับ เงาพี่น้องเศร้าบาทโอ้ย ครับ ซีบอีกก่อนเนาะ คือแซ่บแท้ <laughs> พี่น้อง หวานดีขนาด เราขายบ่ทันเลยแซ่บขนาดพี่น้อง ไปแล้วเฮา โอ้ยกระติบเข่าโคกสากเรามางามพี่น้อง
ถ่ายลูกเอาหนูมาไว้หนึ่งดอก เลยไปนี้จักบาทนึงนะ เลยอันนี้จักบาท
มีคนหลายจากตั้งนานขึ้นมาตึ้งๆกันหลายคือเก่าพี่น้องเลยบางเนี่ยโอ้ยงามเลย ติบเข่าใหญ่
ตายแล้วนี่นะเพิ่นไปแล่นเขาเครื่องสาวของกันไว้ไปแล่นผ่านนะแล่นผ่านปั๊บคือมันสิถือเขาเลย เขาก็เอาแยงมือใส่แต่ว่ามัน
ไปทางพี่คนพี่น้องเอ้ยโอ้ย
หงายเป็น
งงงงงง
ตะกี้ข่อยหงายขึ้น เพราะว่าคันคันเขาความลงนะ พอที่ที่มัน
บาทเลย
เลือดออกแหง
บดอบเลยเด้อแต่บดปันจ้าบดปัน
สิบบาทหมากอ่อนบ่มีหมากร่วมนะบ่มีหมากแก่บ่มีหมากร่วม
แล้วเจ้าขายของน้ำนี่หน่อย
ว่านี่มันถุงละเจ็ดร้อย
นี่เอาทองมัน
ตัวละสิบละสิบครับ
ปลาทูตัวละสิบบาทสิบบาท
บาทครับ
เลือกเอาเลยครับตัวใหญ่ๆเลยครับผม เลือกได้เลือกได้มาเด้อมาเด้อ โทษครับโทษครับโทษครับ
สิบบาทครับสิบบาท
สิบบาทครับสิบบาท จะเป็นอาหารทะเลาะทะเล
ปีใหม่ที่ หลายๆอย่าง